สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินจากแอปที่มีชื่อว่า Spinning Blade นะครับ ซึ่งแอปนี้ผมก็ถอนเงินไปหลาย หลายบิลแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป รับชมกันนะครับว่าวิธีการถอนเงินนะครับ เข้าสู่ PayPal ต้องใช้อะไรบ้างยังไงบ้าง เดี๋ยวกดเข้าไปในเกมก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะไปสอนวิธีการถอนเงิน ผมก็จะมาบอกวิธีการที่มาที่ไปในการหาแต้มเพื่อเราจะไว้ในการถอนเงินก่อนครับ แล้วก็จะสอนวิธีการถอนเงินถ่ายถ่ายคลิปก็แล้วกันนะ เพื่อคนที่เพิ่งเข้าดูมาใหม่ หรือคนที่ สนใจที่จะเล่นแอปหาเงินฟรี หรือไม่ก็คนที่เพิ่งสมัครมาใหม่นะครับ ก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผม โอเค ในส่วนของหน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ผมก็มารีวิวหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับแอปตัวนี้เพราะว่ามันจ่ายเงินจริงๆนะครับ ก็คือเป็น Spinning Blade นะครับอ่า ก็เราก็ทำอะไรต่อเราก็ต้องหาแต้มหรือไม่ก็หาเงินเพื่อที่เราจะไปถอนเงินนั่นเองนะ ซึ่ง แต้มหรือเงินที่เราจะไปถอนนั้นมันเป็นเงินที่เป็นสีเขียวที่เป็นตรงนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นไฟฟ้าคืออะไร แล้วก็คอยคืออะไรครับ ตรงนี้คือเอาไว้ถอนเงินที่เป็นไฟฟ้าเอาไว้ใช้ในการเล่น เกมนะครับ เล่นเกมเพื่ออะไร เล่นเกมเพื่อเราจะได้รับเป็นคอย และเล่นเกมเพื่อที่เราจะได้รับเป็นเงินครับ มันก็จะมีรางวัลอยู่ในการเล่นเกมนั่นเอง แล้วก็ส่วนที่เป็นคอยตรงนี้ครับมาจากไหน ส่วนที่เป็นคอยตรงนี้ก็มาจากการเล่นเกม แล้วก็กดที่เป็นตรงนี้ที่เป็นคอยแล้วก็ full wallet นะ ก็จะได้รับเป็นฟรีๆนะครับ คอยเอาไว้ทำอะไร คอยไม่สามารถจะนำไปถอนเงินได้ แต่ว่าคอยสามารถที่จะนำไปอัปเกรดอาวุธของเรานะครับ ผมก็ไปบอกหลายคลิปแล้วนะครับผมนะ ส่วนเมนูต่อมาคือเมนูของ Lucky Space เมนูนี้สำคัญมากเลยเดี๋ยวกดเข้าไป เอ้า ผมกดผิดนะครับทุกคน ผมกดเล่นเกมซะงั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับในส่วนของ อ่า Lucky Space นะครับ อ่า นี่ผมก็ อ่าปะทะกับหัวหน้าแก๊งของเขานะ อ่า ก็เกมก็ประมาณนี้ง่าย ๆ เลยนะ อ่าฮะ victory ก็ชนะแล้ว ดูดิ ง่ายมาก โคตรง่ายมากเลยนะ อ่า ผมก็ชนะ โอเค สิ่งที่ผมจะได้ตอนนี้คือรางวัล New Hero นะครับ ก็คือเป็นดาบนั่นเอง ก็กดโอเค อ่า ตรงนี้แหละนะครับผม ที่มาที่ไปของการหาเงินในการถอนก็จะเป็นตรงนี้เลยนะ ที่เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนอันนี้คือเป็นเหรียญโกเพื่อเอาไว้เป็นอัปเกรด ถ้าจะเอาเงินที่เป็นสีเขียวเราต้อง ดูโฆษณานั่นเอง เดี๋ยวผมกดดูโฆษณานะครับ โอเคครับผมนะ ในส่วนของโฆษณาในส่วนนี้คือเราต้องดูจนจบ เพราะว่าถ้าดูไม่จบนะครับ มันจะคิดว่าเราเป็นบอทหรือไม่ก็เราโกงเขานั่นเอง เพราะว่าแอปก็จะไม่มีรายได้นั่นเองเนาะ อ่าพอดูโฆษณาเสร็จมันก็จะขึ้นกากบาทก็กดกากบาทไปเลย ทีนี้เราก็จะได้รับไปเลยนะดูดิมันเพิ่มขึ้นแล้วเมื่อกี้เป็น สามสิบเจ็ด หกร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ โอเค ทีนี้เรามาที่ Lucky Space กันนะ Lucky อ่ากดเข้าไป ในส่วนของ Lucky Space นี้คือให้เรามาเล่น Lucky คือสุ่มโชคนั่นเองนะ มันจะมีอะไรบ้าง มันจะมีเงินที่เป็น PayPal จะเป็นที่เป็นไฟฟ้า จะเป็นที่เป็นคอย แล้วก็จะเป็นกล่องที่เป็นเงินที่อยู่ในกล่องนะ สิ่งที่เราอยากได้สุดคือที่เป็นเงินที่อยู่ในกล่องตรงนี้นะ ซึ่งวิธีการที่เราจะสุ่มก็คือมี สอง แบบก็คือเสียเงิน เสียเงินตรงนี้เลยนะ อันที่ สอง คือแบบดูฟรีก็คือการใช้การดูวิดีโอโฆษณานะครับ เพื่อจะได้สุ่มฟรี ผมแนะนำให้เรามาดูฟรีนะครับอ่าในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือกดฟรีก่อนนะครับผม อ่ากดฟรีปั้งมันก็จะมีโฆษณาเด้งเหมือนเดิมเลย ซึ่งโฆษณาความยาวมันก็จะขึ้นอยู่กับโฆษณาในวันนั้นๆ ว่าเขาจะสุ่มโฆษณาได้โฆษณาไหนนั่นเอง ถ้าโฆษณายาวมันก็จะยาวหน่อย โฆษณาสั้นก็ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า วินาทีนะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็กากบาทไปครับ อ่า ตอนนี้เราก็มีสิทธิ์มันก็สุ่มอัตโนมัตินะครับ สิ่งที่เราได้ณตอนนี้คือเป็นเงินที่เป็นของ PayPal สองจุดสอง นะครับผม บวกแล้วก็กดแคลมไปเลย เราก็จะได้รับไปแล้วก็สะสมไปนะครับผม ซึ่งเงินที่เป็น PayPal จะไปสะสมตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองก็คือเมนู Redeem กดเข้าไปปั้ง แล้วก็มันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ สิบ ดอลลาร์นะครับผมนะ เงินที่อยู่ใน PayPal ที่เป็น สิบ ดอลลาร์ เราสามารถที่ถอนเงินได้ โดยการที่เราทำตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะ กดเลยนะครับ กฎของ สิบ ดอลลาร์นะครับผม มันก็บอกว่าเราต้องล็อกอินให้ครบ สิบห้า วัน ข้อ สอง เราก็ต้องกด Lucky Space ของเมื่อกี้ที่เราสุ่มเมื่อกี้ครบ สี่สิบห้า สี่สิบห้า อัน แล้วก็สุดท้ายคือเราต้องเล่นให้จนถึงเลเวล แปดสิบ นะครับ อ่า อันนี้เลยนะครับผมนะ ก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะขยันเล่นหรือเปล่านะครับผม โอเค ต่อมานะครับก็คือเมนูที่เป็น exchange ไอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน exchange ก่อนก็คือเป็น coin ก่อน เรากด coin ไปนะครับ มันก็จะให้เราดูโฆษณาเพื่อจะได้รับนะครับผมนะ เพิ่มนะครับผมกดไป ถ้าเราไม่กดดูโฆษณาเราจะไม่ได้รับ coin นะครับผมนะ ในส่วนนี้โฆษณามันก็จะยาวหน่อย เดี๋ยวผมขอตัดไปนะครับผม เดี๋ยวขอขอ pause ก่อน หลังจากหลังจากโฆษณาเสร็จสิ้นแล้วก็กดกากบาทไป และเราก็จะได้รับเป็น coin เพิ่มใช่ไหมเป็น สองหมื่น แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็น coin เหมือนกันกดเข้าไปเลย อันนี้คือเราจะได้รับคูณสามนะครับ คูณสามหมายถึงว่าจะได้รับ สามหมื่น จาก สองหมื่น ก็เป็น ห้าหมื่น กดเข้าไปเลย แล้วก็ดูโฆษณานะครับผมนะ โฆษณาอันนี้มันสั้นหน่อยก็ไม่เป็นไรดูตอนเมื่อกี้โฆษณาจะมีสองแบบคือประมาณ สิบห้า วินาทีกับ สามสิบ วินาทีที่ผมเจอมานะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดกากบาททิ้งเลย เป้ง โอเค แล้วก็ coin ของเราก็จะเพิ่ม เอ้า เมื่อกี้จาก สามสิบ ยี่สิบ เอ้า เพิ่มแค่ ยี่สิบ เองเหรอ โอเคครับผม อ่า เราก็มาใช้ coin กันโดยการอัปเกรดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเกรดกัน อัปเกรดอันนี้คืออัปเกรดที่เป็น Attack นะครับผม ในส่วนนี้อันที่สองก็จะคือ ก็เป็นอัปเกรดใบมีดของเราว่าเราจะอัปเกรดอันไหน เดี๋ยวผมจะอัปเกรดอันนี้เลเวลหนึ่งอยู่นะครับ ผมก็กดอัปเกรดเลยนะครับผม กดอัปเกรดโดยการกดตรงนี้นะ เรามาดูกันว่าใบมีดของเราจะขึ้นเลเวลเท่าไหร่กันนะ อ่าหมดแล้วนะครับ เงินหมดแล้วนะครับ ใบมีดของเราเมื่อกี้นะครับ ก็คือ อยู่ เลเวลสิบเก้านั่นเองเนาะ โอเค อันนี้คือผมไม่อัปเกรดแล้วกัน มีเงิน เอ้ย ถึง ถึงยูอัปเกรดได้ครับทุกคน โอเค หมดแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราพาไปเล่นเกมสักตาหนึ่งนะ ตาที่สองนะครับผม อันนี้คือเป็นเกมที่เราจะรับเป็นเงินนะ อ่า ดูดิ โอ้โห ทุกคนกระจายเลย อือหือ อันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ monster แต่ว่ามันเป็นเงินล้วนๆทุกคน เราสามารถนำเงินในส่วนนี้ไปแลกได้เลยนะ ไม่ต้องผ่านอะไรใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ขึ้นเป็น เก้าสิบ เป็นหนึ่งร้อยแล้วทุกคนเห็นไหม อ่า ผมได้หนึ่งร้อยนะครับ อ่า แล้วเขาบอกว่าจะรับเพิ่มอีก ยี่สิบ ก็คือให้เราดูโฆษณาก็กดไปเลย ซึ่งโฆษณานี้คือประมาณ สิบห้า วิอย่างเช่นเคยนะ อ่า ในเกมมันจะมีสองแบบนะ เกมไอ้สามแบบ เกมแรกคือ อ่า อ่า ต่อสู้กับลูกน้องของเขาลูกกระจอกนะ ที่เกมที่สอง ลูกกระจอกเราก็จะเป็น coin ซะมากกว่า แล้วก็เกมที่สองเราก็จะ อ่า เราก็จะต่อสู้กับบอส ก็จะเป็น coin แล้วก็เป็นเงินที่เป็นสีเขียว ส่วนอันที่สามคือที่เราต่อสู้ที่เป็น coin เมื่อกี้ที่เป็นเงินเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเล่นสักอีกสักตาหนึ่งนะ อันนี้คือเป็นตานี้คือจะเป็นการต่อสู้กับลูกกระจอกของเขา เห็นไหมทุกคน แล้วก็จะมีอันนี้คือเป็นห้าใช่ไหม ห้าอันนี้คือเราก็สะสมใช่ไหมเลขห้าเห็นไหมเลขห้า เลขห้าที่อยู่ตรงเนี้ย มันจะมีสามช่องนะครับทุกคนนะ เราก็สะสมไปเพราะว่าถ้าครบสามช่องเราก็จะได้เป็นหีบสมบัติรู้สึกนะ เราจะได้ไปเปิดกล่องเพื่อรับเงินที่เป็นสีเขียวฟรีๆเลย แต่ว่า ถ้าแต่ว่าต้องแลกกับการดูโฆษณาอย่างเช่นเคยนะครับทุกคน อ่าฮะ อันนี้ก็ลูกกระจอกก็น่าจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ยยังไม่หมดทุกคน โอ้โห ดูดิครับทุกคนมันเล่นง่ายมากเลยทุกคนนะ ผมหวังว่าทุกคนน่าจะเล่นกัน ได้ง่ายเหมือนกันนะ โอเค ส่วน PayPal นี่ผมขอไม่กดนะ อ่าฮะ เดี๋ยวคลิปมันยาวไป อ่า ตรงนี้คือเป็นคอยนะครับ ผมขอกดแล้วกันเพราะมันมีดาวอยู่นะครับ คูณสิบเลยทุกคน กดไปเลย อ่าฮะ อ่าส่วนที่เป็นดาวนะครับเมื่อกี้ก็คือเป็นการคูณสิบเราก็จะได้รับเป็น coin ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน PayPal เมื่อกี้ทำไมผมถึงไม่กดเพราะว่าผมมีอยู่สิบดอลลาร์แล้วนะครับผมนะ แล้วก็การที่ถอนเงินแบบเมื่อกี้แบบวิธีเมื่อกี้มันโคตรยากเหมือนกัน คือต้องใช้เวลาเหมือนกัน ผมแนะนำให้เรานะครับผมนะใช้วิธีในการถอนเงินด้วยการใช้เหรียญที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับผมนะโอเค ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนในการถอนเงิน แต่ว่าก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูนี้เลยทุกคนกดเข้าไป และไปที่เมนูนี้นะ อ่า เมนูนี้ก็คือเมนูในการแนะนำเพื่อนนะ คนที่เล่นแอปนี้มาใหม่นะมันจะมีการใส่โค้ดของเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนเราก็ใส่นำโค้ดของเพื่อนมาใส่นะครับ ใครที่มีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อน ใครไม่มีของเพื่อนก็ใส่ของผมได้เลยนะครับ แปด เจ็ด M Z G P N นะครับ ก็จะได้รับไปประมาณ สามร้อย สามร้อย เหรียญนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนคนที่แนะนำก็จะได้รับไปเลยห้าไอแปดร้อยเหรียญนะครับ แปดร้อย ที่เป็นเหรียญที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับผม เราก็นำเหรียญที่เป็นสีเขียวตรงนี้ไปถอนเงิน ด้วยการไปที่เมนูของ Exchange ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะต้องการถอนเงินเข้าสู่ Gift Card หรือไม่ก็เข้าสู่ PayPal ผมแนะนำให้เราถอนเงินเข้าสู่ PayPal และก็เลือกนะครับคะแนนที่เรามีอยู่นะครับ ผมก็มีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ก็ตรงกับเกมอันนี้นะครับก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ก็กดเข้าไป และเราก็ใส่อีเมลของเราตรงนี้เลยนะครับผมนะ โอเค กดเข้าไปอีเมลใส่อีเมลก่อนนะครับ หลังจากที่ผมใส่อีเมลเสร็จแล้วก็ผมกดตกลงนะ ก็จะมีคำว่า congratulations you have success ก็คือการถอนเงินของคุณเสร็จสิ้น แต่ว่าเราต้องรอเวลาถึง สามถึงเจ็ด วัน ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับอ่าอย่างน้อยที่สุดนะ ก็คืออย่างช้าที่สุดก็คือ เจ็ด วัน อย่างเร็วที่สุดก็คือ สาม วันเงินจะเข้าสู่บัญชี PayPal ของเรานะครับผม โอเคครับ ก็การถอนเงินก็ประมาณนี้ เราก็กดปิดไป แล้วก็กดปิดไปก็คะแนนที่ผมมีเมื่อกี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น ก็จะลดเหลือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด คะแนนนะครับในส่วนนี้นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ มีคะแนนที่ถึงแล้วก็สามารถจะมาถอนเงินแบบผมได้เลยนะ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนในส่วนของการถอนเงินนะครับในแอปที่มีชื่อว่า Spinning Blade นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจหาเงินออนไลน์ แอปหาเงินฟรีก็มาติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ